สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ด้วยจ้ะ พี่น้องวันนี้ย่าดาวมีอะไรมาพาชวนกินอยากนึกอยากกินก็ต้องได้กินจ้ะวิถีชีวิตบ้านๆในต่างแดนเนาะจ้ะทำง่ายกินง่ายวันนี้ลูกกระไผ่ทำให้จ้ะพี่น้อง ย่าดาวไม่ได้ทำเองจ้ะจ้ะวันนี้ ไม่สบายเฮลูกไผ่ทำให้จ้า ใครรู้ไหมคืออะไรพี่น้อง ยำแหนมข้าวทอดจ้าพี่น้อง มาเด้อยำแหนมข้าวทอดยั่วๆจ้า มามามากินละกันจ้ะ นั่นแหละย่าดาวก็ต้องเอาผักออกอย่างนี้แหละ ใส่กินละกันไม่ได้หรอก <laughs> อาจารย์เนาะ แล้วอาจารย์เด้อพี่น้องนะ วับแรก ยั่วๆจ้า อืม บักพี่น้อง อืมเมียทิกเมียผมลูกดัวครับเนี่ยจ้ะ อืมเผ็ดเปรี้ยวเข้าใจเลยพี่น้องมา ไม่สบายแล้วไม่รู้ อาหารก็ยังกินอยู่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะพี่น้อง ขอพูดจ้ะ ลูกโดดจ้า ผักสลัด โอ้ยเปรี้ยวเข้าใจเลยพี่น้อง ลูกโดดจ้ะพี่น้อง อืม เยี่ยมเยี่ยมจ้ะ ฝีมือลูกไผ่ ทำอร่อยมาก อืมอร่อยใจพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะมาเด้อ มาเด้อจ้ะยั่วๆแก้ไข แม่สบายจ้ะ อืม ขาดไม่ได้เม็ดพริก แตงกวาจ้ะ มาเด้อจ้ะยั่วๆจ้ะ อร่อย ยั่วๆจ้า อืม น่าอร่อยไหมจ้ะ ลูกก็ทำให้อย่างไรเลยเห็นว่าแม่ไม่สบายแม่กินข้าวกินน้ำไม่อร่อย ชายก็ลูกกับไผ่ทำจ้ะ ลูกไผ่ย่าดาวทำไอ้แหนมนี่อร่อยมากฝีมือลูกกับไผ่ย่าดาว ถ้าลูกว่าลูกไผ่ทำขายมาแล้วขายดีดีแต่ว่าก็ไม่มีเวลาทำก็ทำงานประจำวันนี้ ลูกชายย่าดาวช่วยทำพร้อม ก็เหนื่อยงานกันทั้งคู่แต่แม่อยากกิน มามามาจ้ะพี่น้อง ใส่ มาเด้อจ้ะ Vil du spise til natt อะไร คุณปู่ถามว่าจะกินเลยไหมลูกไผ่ไม่อยู่ <laughs> ไปลูกชายอยู่ไม่ทำให้ผสมให้เลย จ้ะพี่น้อง มาเด้อยั่วๆจ้า แหนมข้าวทอดยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อมากินกับย่าดาว ถึงใจ พริกก็กรอบดีจะฉุน ลูกทอดพริกขัวพริกทอดให้ พอรู้สึกไข่ไม่แรงบ้าไปพี่น้อง เผ็ดแต่ก็อร่อยนะจ๊ะเนาะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ครบรส มามามาจ้ะ ลูกเอาพริกมาให้ตั้งหลายเม็ดเหลือเม็ดเดียว อุ้ย ตายละหลงลืม ไปจ้ะ นี่อะไรก็อร่อย คงจะไม่ใช่โควิดนะจ๊ะนะ ของอร่อยเนี่ย มันยังไม่ทันถึงเวลากินไข่มาสามวันนี่แหละจ้ะ มามามาเถอะน้อง เดี๋ยวเราไม่จักเด้อยั่วๆ กินยั่วจ้ะ ตอนนี้พอพริกกันเพราะว่า เผ็ดคัก ผู้เป่าไม่ลงคนไม่สบายหันใจไม่อิ่มดังแล้วจ้ะเนาะ อืม ภูมิแพ้ได้กินเอพริกทอด อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด ต้องเผ็ดต้องเปรี้ยว เป็นไข้นี่คุณปู่ก็วัดเออุณหภูมิที่วัดไข้นิ้วแบบว่าวัดเอ อันไม่ละแล้วก็มาวัดความดันแล้วก็เจาะเลือดเจ้าของที่เป็นเบาหวานเนี่ยจ้ะ แล้วแกก็ มาเอาที่ว่าเนี่ยวัดความ ไข้สูงไม่สูงน่ะวัดของยาของลูกของหลานแกก็วัดจ้ะ ก็ไม่มี อยู่มีไข้ไข้กับพ่อปานกลาง แต่ของหลานที่สูงกว่าของยาแต่หลานมาเล่นเกมได้ เราคนเฒ่าได้กินยาหลานไม่ได้กินยา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เผ็ด อืมอากาศข้างนอกอะ ฝนตกเดี๋ยวก็หิมะตกถนนลื่นลื่นไปไหนมาไหนก็ลำบากรถไปไหนมาไหนสัญจรไปมาก็ต้องไปลำแบบลำบากจ้ะพี่น้อง อยู่นี่นานี่ สมานที่สุดคนเดินเนี่ยเดินไม่ดีก็ลื่นล้มแข้งหักขาหักหัวแตก จ้ะ ทำให้ตั้งชามใหญ่นึงยี่หมดเลยพี่น้อง กินไปคุยไปพี่น้อง จ้ะ มาเด้อยั่วๆจ้ะกินแหนมข้าวทอดกระยาดาเพชร ดูพริก ก็ใส่พริกมาให้ในนี้แล้วก็ยังมาทอดพริกกรอบให้อีกจ้ะ ทำเพื่อนอะ ผักนี่มันไม่นิ่มได้แหละ มันกรอบเฉย ยั่วๆจ้า ขนาดไม่สบายยังมายั่วๆได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หาหนูกินจ้ะ นี่ก็มีแต่หิมะ นี่ทำคลิปหิมะทำคลิปอะไรพี่น้องกันเบื่อรำคาญเนาะ โอ้ยลวก <laughs> ตามเห็นหน พี่พี่น้องเอ้ย ตามไม่เห็นหนเนาะจ้ะเนาะ แต่พี่น้องเห็นไหมจ้ะ สั่น <laughs> ก็ไม่สบายมือสั่นจ้ะ มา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  ยั่วๆจ้า ตัวผู้นี่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายพี่น้องกินไป เพื่อสุขภาพเรา ซื้อตัดเด้อพี่น้องเด้อคนไม่สบายเนาะจ้ะไข้หวัด แต่ไม่ใช่โควิดจ้ะ <laughs> เอาโควิดก็ติดเยอะอยู่แถวนี่ตอนนี้ติดตะพืดเลย แสงเหนือก็ขึ้นเพิ่งบางขึ้นแต่ยาดาวไปทายไม่ได้จ้ะ เตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์ไปแล้วแหละ สมมติถ้าไม่สบายก็เลยไม่ได้ออกไปดู พี่น้อง มามาจ้ะ โอ้แสบท้องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อันคำนี้ไม่ใส่พริกนึงเนาะ ไม่ใช่พริกทอดกรอบแม่อีพิมพ์เนาะจ้ะเนาะอีได้ ไม่เผ็ด พามกินเหลียงได้เนาะพริก แม่พริกทอดกรอบแม่อีพิมพ์น่ะ ละไม่ได้พี่น้องอร่อย ยังกว่าจ้ะ หนาว อืม ช้อนดัง โอ้ยสมหิวพี่น้องเลย แต่คลิปนี้จ้ะ เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปอยากกิน ต้องได้กิน ไอ้ยำแหนมข้าวทอดจ้ะ ชีวิตบ้านๆ ทำกินง่ายๆ ในต่างแดนมาจ้ะเนาะ ลองทำกินกันด้วยจ้ะ แต่ว่าวิธีทำยาไม่ได้พาทำยาไม่สบาย ลูกให้ทำให้กินจ้ะ ทำเสร็จเขาก็มาเรียกเขาก็แต่งไว้ให้พร้อมแล้วก็บอกเก๋จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อืมจ้ะเดี๋ยวหมดโควิดก็ แต่ออกไปหาทำคลิปทางนอกดอกจ้ะ ย่าไข่ด้าย่าก็ไม่สบายด้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า